สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าน้องคุณจะพามาดู ว่าวันสดภายใน2อาทิตย์ย่าน้องคุณไม่ได้ไปตลาดเลย วันนี้ไปตลาดที่หน้าหมู่บ้าน จะได้อะไรมา มั่งนะคะ2อาทิตย์ ย่าเพิ่งออกตลาดวันแรก เดี๋ยวเรามาดูกัน มาของเยอะแยะเลย นี่นะคะขั้นแรกก็มะม่วงมะม่วง ทุกคนว่าแพงไหม ลูกใหญ่ๆ2ลูกนี่10บาท พร้อมพริกเกลือ พร้อมพริกเกลือ2ลูก10บาท แล้วก็ได้ถั่วต้มมา หน่อไม้ต้ม20บาทหน่อไม้ต้มหน่อไม้ต้มนะคะ แล้วก็ชะอม10บาทนี่นะคะ อันนี้ยายเขาปลูกเองยาย เขาเคยเอามาขายนะอันนี้มะเขือ มะเขือมะเขือสดๆเลยมะเขือ เขาปลูกเอง นี่นะคะ10บาท10บาทแล้วก็ได้ลาบปลาดุกมา20ข้าวเหนียวมาด้วย <coughs> อันนี้ แซนด์วิช20บาทนี่นะคะ กินกับน้ำเต้าหู้ เต้าหู้10บาทนี่นะคะ ยังไม่หมด ยังไม่หมดได้หมูปิ้งมาด้วย ข้าวเหนียวหมูปิ้งนี่นะคะให้ลูกชาย นี่นะคะ ได้มาหลายอย่าง นี่ค่ะ วันนี้ก็ จะกินแบบง่ายๆไปก่อนนะคะนี่ค่ะ เพราะว่า ไม่ได้ออกตลาดมา2อาทิตย์พอไปทีก็จะได้หลายๆอย่าง นี่นะคะชะอมย่าน้องคุณจะเอามา ทำน้ำพริกกิน นี่นะคะ หน่อไม้อันนี้หน่อไม้สดนะคะเนี่ยหน่อไม้สดเขาเอามาต้มเอง20บาท ถือว่าไม่แพงเนาะ นี่นะคะ มะม่วงลูกใหญ่ๆ